สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้อม อีสานพลัดถิ่นมาสิพาไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งพี่น้องโอ้ ออกสวยตอนนี้พี่น้อง จนยาวแล้วครับผมพุ่นอ่ะ โอ้นี่พอได้อยู่พี่น้อง พอดีเก็บไปผัดกินแล้วมีน้ำพร้อมครับผม พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ครับ หน่อบ่ใหญ่ครับผม โอ้ยอยู่ไหนพี่น้อง อาจสิบ่เห็นนะครับ ครับผม โอ้มันเกิดจนยาวแล้วพี่น้องพุ่นน่ะจนเป็นต้นแล้วครับ โอ้ โอ้แข็งแล้วพี่น้องแข็งแล้ว มันเกิดจนยาวแล้วครับ โอ้หกขวดครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งต้นไม้ครับผม ต้นนี้หกขวดครับผม โอ้ยพี่น้องเบิ่ง จนมันยาวหมดแล้วครับผม จนที่เป็นต้นอีกเที่ยนึงแล้วครับผม ยาวหมดแล้วพี่น้องคุณ จังที่เอาได้เลยพี่น้อง ไว้ปลายมันครับผม มันยังกรอบอยู่ครับ มาเก็บซาบดพี่น้องอยากแก่เบิดแล้วครับ แก่เนี่ยแหละครับผม หน่อใหญ่ครับผม กรอบดีครับผม อยากยาวเนี่ยแหละพี่น้อง โอ้แก่แล้วครับผม หน่อใหญ่ดีครับแต่ว่าแก่ ออกแต่ตอนไหนบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง ไปครับผม บรรยากาศตอน9 โมงเช้าอิสราเอลพี่น้องบรรยากาศดีครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่าวต้อมก็เฮ็ดงานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝนตก พุ่นล่ะครับเฮ็ดงานอยู่ในเฮาอยู่ในคำพม่าพุ่นนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องมัน ครึ้มไปเบิดพี่น้องหนาวครับผม บรรยากาศตอนเช้า ครับ ทีมงานกับพากันพักผ่อนแต่ว่าผมนี่มาเบิ่งหน่อไม้ฝรั่งครับพี่น้อง บรรยากาศ เย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย อุณหภูมิก็สิอยู่ประมาณ13 14นี่แหละพี่น้อง ตอนเช้าๆ ไปพี่น้องไป พี่น้อง ย่างมาก พอของดีพี่น้อง ต้นหมากกระทันพี่น้อง โอ้ หมากทันกำลังสุกเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลองซิมมันครับผมอุ้ย โอ้ บักทันพี่น้อง บักทันอิสราเอล ครับผม ชิมก่อน แซ่บครับผม เก็บไปฝากทีมงานก่อนพี่น้อง หลายครับผม ครับผม น้อยๆ แซ่บครับผม ขอเก็บไปฝากทีมงานสักครู่ก่อนนะพี่น้องเด้อ ส้มๆ หวานๆ พี่น้อง แซ่บครับผม แซ่บครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ จักแป๊บ นี่ต้นใหญ่พี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่ครับ รสชาติใช้ได้เลยครับผม โอ้ย หนามหลายพี่น้อง หนามหลาย น้องพุ่นน่ะพี่น้อง หนาม โอ้ หนาม ปักเข้าไปนี่ โอ้ ปวดเลยพี่น้องเอ้ย รสชาติใช้ได้เลยครับ ผมก็บ่เคยกินคือกันเลยพี่น้อง หมู่ที่มาอยู่ก่อนเขาก็บ่เคยกิน แต่ผมว่ามันเป็นบักทันน่ะ กินบักทันบ้านเฮาเลยครับผม ผมชิมเบิ่งแล้ว ใบมันก็คือกันนะพี่น้องนี่แหม ก็ที่ว่ามีหนามเหมือนกันครับ ผมชิมเบิ่งแล้ว คือสิบ่ตายดอกผมว่า บ่เคยกินจักเทื่อเด้อพี่น้อง ครั้งแรกครับผม น่าจะแม่นบักทันล่ะผมว่า น่าจะเป็นบักทันอิสราเอล คือสิบ่ตายของพี่น้อง นกก็กินอยู่ครับผม เป็นแบบจั่งใดล่ะ ขมหน่อยนึง ขมๆ ส้มๆ ไปพี่น้อง ไปเก็บหน่อไม้ต่อบัดเนี่ย เอาละ เก็บได้หลายแล้วครับ ไปฝากทีมงานครับผม หอยตุ่นพี่น้อง คุณ หอยตุ่นครับผม ตุ่นบ่มีตาพี่น้อง ตุ่นอิสราเอล บ่มีตานะครับคุณ หอยเต็มเลยพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งสิมีบ่พี่น้อง ทรงคือบ่เนาะ ทรงบ่คือเด้อพี่น้อง คุณ ป่าเขาพี่น้อง กำลังเขียวชะอุ่มเลยพี่น้อง ป่าเขานะครับ กำลังเขียวงามเลยพี่น้อง อยู่ไกลๆ พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เขาบาลีพี่น้อง น่าจะแก่เบิดแล้วพี่น้อง เพราะมาช้าโพดครับผม มาช้าโพดพี่น้อง บรรยากาศมีแต่หินนะพี่น้องทั้งภูเขา เป็นแต่มีเห็ดพี่น้องแต่ว่าบ่มีครับผม กระต่ายนกกระทากะหลายเด้อพี่น้องนำเขาเนี่ย กระต่ายนกกระทา เก้งกวางพี่น้อง หลายครับผมอยู่เทิงเขาเนี่ย คนไทยบ่กล้ากินดอกพี่น้องมันมีคลิปครับผม กินปุ๊บได้กลับบ้านได้เลยพี่น้องเอ้ย เขาฝังคลิปไว้ต้นนี้ต้นใหญ่บ่มีพี่น้อง ทรงบ่คือล่ะพี่น้อง มันแก่เบิดแล้วพี่น้องมันออกเป็นแก่เบิดแล้วครับ เดี๋ยวหน่อหนึ่ง แก่เบิดครับผม มันออกโดนแล้วครับ บ่ได้ดอกพี่น้องหน่อไม้ได้ส่ำนี้ครับผม พริกพี่น้องเขามาถิ่ม พริก เต็มเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นปลาพริกพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปหาเก็บหน่อไม้ใหม่พี่น้อง คลิปนี้บ่หมานครับผม กลับมา เฮาเจ้าของอยู่แล้วพี่น้อง ใกล้สิได้เวลาลงงานแล้วครับ รถไถจอดอยู่แล้วพี่น้อง ได้แต่บุทันมาฝาก ทีมงานล่ะพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต้อม อีสานพลัดถิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ